โรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการ สพมสุรินทร์โรงเรียนน่าอยู่ และโครงการสถานศึกษาปลอดภัยทุกท่าน ในโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมวีดิทัศน์แนะนำสถานศึกษาและผลการดำเนินงานตามโครงการโดยสังเขปดังนี้ โรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ มีผู้บริหาร ครู และบุคลากรทั้งสิ้น สิบเก้า คน นักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คน โดยวิสัยทัศน์ของโรงเรียน คือการพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมคุณธรรม ด้วยนวัตกรรมที่หลากหลาย สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีอัตลักษณ์คือการเรียนรู้แบบบูรณาการ และส่งเสริมด้านการกีฬา พันธกิจของโรงเรียน คือการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ สร้างนักเรียนให้เป็นคนดี มีจิตสาธารณะ พัฒนาครูให้เป็นมืออาชีพ และมีประสิทธิภาพ และพัฒนาระบบบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วม สำหรับการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนสวยน่าอยู่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ขอนำเสนอโดยสรุปดังนี้ ในด้านนโยบาย โรงเรียนมีการกำหนดนโยบาย และวางแผนการดำเนินงานร่วมกันระหว่างผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู นักเรียน รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายนอก เพื่อช่วยในการกำหนดทิศทางการดำเนินงาน ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีการกำหนดโครงการในแผนพัฒนาการศึกษาแต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบ และมีการนิเทศกำกับติดตามในระยะที่หนึ่ง โดยผู้บริหารจากสหวิทยาเขต ห้า ท่าตูมชุมพลบุรี สำหรับด้านกายภาพ โรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์มีการจัดบริเวณโรงเรียนโดยรอบอย่างสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย และสวยงาม มีการแบ่งพื้นที่ให้นักเรียนแต่ละระดับชั้นรับผิดชอบ มีการปลูกไม้ดอกไม้ประดับ การทาสีอาคารเรียน ปรับปรุงภูมิทัศน์ ปรับปรุงอาคารเรียน ปูกระเบื้อง จัดแต่งป้ายนิเทศ จุดเช็คอิน มีการจัดแต่งหญ้าในบริเวณสนามฟุตบอลอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดมุมธรรมชาติ และแหล่งเรียนรู้ ด้านส่งเสริมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และปลูกป่าเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นต้น ในด้านการจัดห้องเรียน มีการจัดแต่งห้องเรียนให้เป็นระเบียบ รักษาความสะอาด มีการตกแต่งป้ายนิเทศ ผลงานนักเรียน จัดเวรรักษาความสะอาด มีการตกแต่งห้องด้วยภาพสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ภาพสมาชิกในห้องเรียน คติพจน์ สุภาษิต รวมไปถึงคำคมต่างๆ บรรยากาศภายในห้องเรียนมีแสงสว่างเพียงพอ อากาศถ่ายเทสะดวก เหมาะแก่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์ได้จัดให้มีกิจกรรมที่ส่งเสริมการเป็นสถานศึกษาปลอดภัย ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มีการจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยระดับโรงเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานรับเรื่อง ผ่านระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center มีการจัดอบรมให้ความรู้ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ อบรมจราจร นอกจากนี้ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โรงเรียนได้มีมาตรการต่างๆ เพื่อควบคุมการแพร่ระบาด มีการคัดกรอง การรณรงค์ฉีดวัคซีน และตรวจ เอ ที เค โดยได้รับความอนุเคราะห์งบประมาณสนับสนุนจากโครงการหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลเมืองแก ในการดำเนินงาน นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน และอุปกรณ์ที่ชำรุด เพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่นักเรียนและบุคลากรอย่างสม่ำเสมอ ด้านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการมีสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนในโรงเรียน โรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนรักษาสิ่งแวดล้อม ผ่านโครงการคัดแยกขยะ การรณรงค์ใช้พลังงานอย่างเหมาะสม การใช้ทรัพยากรน้ำอย่างรู้คุณค่า กิจกรรมปลูกต้นไม้ รวมไปถึงสร้างจิตสำนึก และความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และสิ่งแวดล้อมให้แก่นักเรียน ในด้านการมีส่วนร่วมและการสร้างเครือข่าย ทางโรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์ได้มีการจัดประชุมผู้ปกครอง และดำเนินโครงการร่วมกับหน่วยงานภายนอกอย่างสม่ำเสมอ เช่น ผู้นำชุมชน เครือข่ายผู้ปกครอง เทศบาลตำบลเมืองแก และอำเภอท่าตูม โดยเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการรักษาสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ รวมไปถึงมีการระดมทรัพยากร เพื่อให้การดำเนินงานของโรงเรียนเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และจากการที่ได้รับการนิเทศและกำกับติดตามโครงการในระยะที่หนึ่ง โดยผู้บริหารจากสหวิทยาเขต ห้า นั้น โรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์มีจุดเด่นคือ มีต้นไม้ที่ให้ความร่มรื่น มีการปลูกไม้ดอกไม้ประดับ และการรักษาความสะอาด มีการมอบหมายการดูแลรับผิดชอบเป็นอย่างดี และได้รับคำแนะนำในเรื่องของการทำจุดเช็คอินเพิ่มเติม รวมไปถึงการเพิ่มเติมในส่วนของการดูแลและจัดการกับขยะ ซึ่งโรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์ก็ได้นำคำแนะนำเหล่านี้มาพัฒนาโรงเรียนให้ดียิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานตามโครงการ สพม.สุรินทร์โรงเรียนสวยน่าอยู่ และสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง สวัสดีครับ